ขึ้นแล้วครับ หมุนแล้ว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 เสียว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 10 ล้าน10 ล้าน10 ล้าน ขึ้นขึ้นขึ้น เดี๋ยวจะพาไปดูบั้งไฟ10 ล้านใกล้ๆว่าเขาขึ้นแท่นเอาขึ้นยังไงอ่ะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูที่เขาจุด ไอ้จุดพลุจุดพลุก่อนที่จะจุดตะไลน่ะนี่ตรงนี้แหละ นี่ทีมงานโอ้ยทีมงานสุดยอด นี่ครับ จุดพลุตุ้มตุ้มก้อนสีบั้งไฟตะไลแสนตะไลล้านขึ้นครับนี่มองนี่ แท่นตรงนี้ก็คือแท่นจุดตะไลแสนครับนี่แท่นจุดตะไลแสนครับนี่ เนี่ยเขาก็จะเอา แท่นมาว่างตรงนี้ครับแท่นจุดตะไลแสนแต่ละหมองครับ นี่จุดตะไลแสน โอนบานนี่จุดตะไลล้านบุญ อยู่ข้างหน้าบุญครับ มองจุดตะไลล้านเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งมองจุดตะไลล้าน มันจะเป็นแท่นครับใหญ่ๆ นี่ ตะไล10 ล้านครับ
คุณกูว่าแน่ ไป ว้าว
อยู่ตรงนี้ปลอดภัยเหรอลูก
ใช่ค่ะมันอาจจะนิดนึงค่ะแต่ว่า ถ้ามันแตกก็ให้ ก้มลงค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โหไม่กล้าหรอก ปลอดภัยแน่นะอยู่นี่
เขาเฮ็ดไปให้นาสิปลอดภัยครับอาจารย์
โอ้กล้ามานอนนี่เนาะอยู่นี่เนาะ ตรงนี้เขาบอกว่าบังเกอร์เนี่ยปลอดภัย แต่ความปลอดภัยก็ไม่กล้าเหมือนกัน <laughs> ครับพี่ ไม่กล้าหรอกอยู่ตรงนี้เสียว <laughs>
ต้องหลบแถวนี้เลย
ผมเห็นตอนปีที่แล้ว20มันน่ากลัวมากเลยนะ มันลงมาแถวนี้แหละ
เขาบอกว่าเมื่อเช้าเป็น3ตัวนะ
ใช่ไหม ครับ
เอาไม้ไปทำ
<laughs>
มันจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมันไม่อยู่ที่เดิม เราไม่ต้องไปใกล้ ขนาดผมผู้บรรยายประมาณ20 ปีแล้วผมไม่เคยลุกออกจากที่ ย่านบั้งไฟ ขาตรงเขียวขึ้นแล้ว ผู้แมนผู้ว่าบสิจุด จุดแล้วครับท่าน สำหรับการจุดบั้งไฟตะไล10 ล้านเราอนุญาตให้หมุนวงบั้งไฟได้
ขึ้นแล้วครับ หมุนแล้ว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 เสียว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 10 ล้าน10 ล้าน10 ล้าน ขึ้นขึ้นขึ้น
ควันขโมงโฉงเฉง
สวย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  ดูลุ้นคราวนี้ ลุ้นล่มลุ้นล่มล่มจะกลางไหม
ลมไม่กลางไม้มันหัก
ล่ม ล่ม ล่มอยู่ไหนล่ม ล่มขาด ขาดโอ้ย ล่มไม่กลางขาด ล่มหลุดล่มหลุด โอ้โห
คุณท่านผู้ชมอย่าเพิ่งกลับนะครับเราเหลือบั้งไฟแสน
ครับนี่ก็คือ การจุดบั้งไฟตะไลล้านอยู่ที่บ้านกุดว่าตำบลกุดว่าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
อีกประมาณ 20 บั้ง อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนตอนเย็นก็เจอกันที่
ขึ้นอย่างสวยงามแต่
เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ร่มไม่กลางครับร่มไม่กลาง โอ้โหสุดเสียงเนี่ยโอ้โหดังสนั่นเลยนะครับ
ลำดับต่อไปเข้าเลยนะครับ เสียยาดอกไม้ป่า
ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ตามด้วยซุ้มเรายังหาจุดสมมติอยู่ นะมันยังไม่ได้ ครับบั้งไฟลำดับต่อไปนะครับเสียยาวดอกไม้ป่าเข้าเลยนะครับ ตามด้วยซุ้มกิ่งทอง แล้วก็ เขยวังบน แอน ลูกเขย ดงภูน้อย ลูกหลานดงภูน้อยนะครับ เตรียมมาเลยนะครับ เสียยาวเข้าเลยนะครับ ดีนะครับปีนี้ทำสามบ้าง รับประกันคุณภาพโดยอาจารย์อาวุโส ในวงเล็บตาเอก ในปีที่แล้วบ้างนี้นะครับ ฟาว
ขอบคุณครับ ปีหน้าก็หวังว่าคงจะได้สนับสนุนอีกครั้งหนึ่งครับ แต่เสียดายปีนี้เปิดสามโมงเปิดแต่เสาแล้วปีหน้าเลย ขอเสียงเมียเขาเนี่ยพี่น้องจากศิลปินผู้ไทยวีรพงษ์วงศิลป์เดินทางมาจากอำเภอคำหมู โอ้ยเด้อน้อง